ตัวพี่เองไม่เคยได้รู้จักสเต็มเซลล์มากมายนะก่อนที่จะมาอยู่ CRYOVIVA ยกเว้นว่าลูกของตัวเองเคยใช้สเต็มเซลล์ปัจจุบันนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของการรักษาอย่างเดียว แต่มันเป็นเรื่องของการฟื้นฟู ถ้าเรามองถึงประชากรโลกจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้น ผนวกกับว่าทุกคนมีอายุที่ยืนกว่าเดิม ถ้ามีคนป่วยมากทุกอย่าง resource การดูแล ตรงนี้มันจะ load สูงทำยังไงไม่ให้เราป่วยหรือมีโอกาสป่วยน้อยลง The power of now ของทาง CRYOVIVA เองก็คือ your life is your choice now ด้วยโลกที่เปลี่ยนไป เราต้องเลือกแล้วเลือกให้ดีในทุกๆวันว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิต โดยที่คำนึงถึงสังคมโดยรวมด้วยคืออะไร สวัสดีค่ะ จิรัญญา ประชาเสรีนะคะ ชื่อเล่นชื่อแองจี้ค่ะ ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริหารของบริษัท CRYOVIVA ประเทศไทยจำกัด แล้วก็ดูแลธุรกิจทั้งหมดใน Southeast Asia นะคะ ปัจจุบันนี้เราก็ดำเนินธุรกิจมา สิบเจ็ด ปีแล้ว โดยที่มีเครือข่ายห้องปฏิบัติการอยู่ในเวียดนาม ประเทศไทย สิงคโปร์ และก็อินเดีย แล้วก็ให้บริการการเก็บสเต็มเซลล์อยู่ในกว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกค่ะ ก็ถ้ามองกลับไปประมาณ สิบเจ็ด ปีนะคะ ในวันนั้นยังมองในมุมที่ว่ามันเป็นประกันสำหรับสุขภาพที่ดีในอนาคต แต่ถ้าเรามาถึงวันนี้ สิบเจ็ด ปีให้หลัง สเต็มเซลล์เนี่ยได้มีการใช้รักษาจริง แล้วก็มีการวิจัยมากขึ้นทุกวัน องค์กรทั่วโลกรวมถึงแพทยสภาในประเทศเรา ก็มีการรับรองการใช้เลือดสายสะดือในกว่า แปดสิบห้า โรค ปัจจุบันนี้ถ้าดูอย่างเช่นโรคมะเร็ง ก็มีการใช้สเต็มเซลล์ในการรักษา เราก็เลยคิดว่าความหวังในอนาคตสำหรับการใช้สเต็มเซลล์ก็จะเสมือนยาหนึ่งตัว แต่เป็นยาที่สามารถ customize ได้ว่าเซลล์ประเภทนี้เหมาะสำหรับโรคนี้ เซลล์ประเภทอีกอย่างหนึ่งก็เหมาะกับโรคอีกอย่างหนึ่ง เหมือนกับยาที่มีการจัดจ่ายโดยแพทย์นะคะ ไม่ใช่ว่าเป็น one size fits all เซลล์แบบเดียวใช้ได้สำหรับทุกโรคจะไม่ได้เป็นลักษณะนั้น Hi, how are you? You had lunch yet? All right, see you for dinner. I love you. Okay, bye, darling. Bye. ตัวพี่เองไม่เคยได้รู้จักสเต็มเซลล์มากมายนะ ก่อนที่จะมาอยู่ CRYOVIVA ยกเว้นว่าลูกของตัวเองเคยใช้ ตอนที่คลอดน้องก็เป็นเป็นแฝดผู้หญิงนะคะ แฝดคนน้องก็เป็นเด็กพิเศษนะคะ น้องเป็นดาวน์ซินโดรม แล้วก็มีปัญหาเรื่องภูมิ มีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้ออ่อนแรง ก็เข้าออกโรงพยาบาลอยู่พอสมควรนะคะ แล้วก็มีคนก็มาบอกว่า เอ้ย เก็บสเต็มเซลล์ลูกไว้ไม่ใช่เหรอ เห็นเขาว่ากันว่าจริงๆใช้แล้วเนี่ยมันได้ประโยชน์ แล้วเซลล์ของเขาเองเนื่องจากเขาเกิดมาเป็นเด็กพิเศษเนี่ยมันจะใช้ของตัวเขาเนี่ยให้เขาไม่ได้ เพราะว่ามันก็จะกลายเป็นเซลล์ผิดปกติที่กลับเข้าไปในร่างกาย ก็โชคดีว่ามีแฝดคนพี่ ก็เลยเอาเซลล์ของคนพี่เนี่ยมาใช้ที่น้อง ซึ่งเรามองเห็นว่าลูกเราดีขึ้น จากการเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆ เพราะมีอาการป่วย ตรงนั้นลดน้อยลง อาการภูมิแพ้ต่างๆของน้องดีขึ้น แต่มันก็เป็นระยะเวลาช่วงหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ว่าปุบปับ เพราะว่าเซลล์เองก็ต้องเข้าไปทำงาน สเต็มเซลล์ปัจจุบันนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของการรักษาอย่างเดียว แต่มันเป็นเรื่องของการฟื้นฟู หรือว่าที่เขาเรียกว่า preemptive เราอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสเก็บสเต็มเซลล์ไม่ว่าจะรวยจะจนอาจจะผ่อนเดือนละแค่พันกว่าบาท สองพัน ในแพ็กเกจที่เริ่มต้นผ่อนได้ถึง ยี่สิบถึงสามสิบ ปี เพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาส ตอนนี้เนี่ยเราก็เริ่มมีการทำงานกับหน่วยงานของรัฐ การที่เราร่วมมือกับ Miracle of Life Foundation เพื่อที่จะเปิดกว้างให้คนทั่วไปได้มีโอกาสเก็บสเต็มเซลล์มากขึ้น ถ้าเรามองถึงประชากรโลกจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้น ผนวกกับว่าทุกคนมีอายุที่ยืนกว่าเดิม ถ้ามีคนป่วยมากทุกอย่าง resource การดูแล ตรงนี้มันจะ load สูง มันไม่ใช่คุณภาพชีวิตของคนแต่ละคนอย่างเดียว แต่สังคมโดยรวมทำยังไงไม่ให้เราป่วยหรือมีโอกาสป่วยน้อยลง Your life is your choice now ด้วยโลกที่เปลี่ยนไป เราต้องเลือกแล้วเลือกให้ดีในทุกๆวันว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิต โดยที่คำนึงถึงสังคมโดยรวมด้วยคืออะไร สังคมเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยน แต่ผลสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็คือ quality of life ของเรา